พี่คิดในรถเป็นไงบ้างคะ
ขอโทษนะครับ มาครับ เปลี่ยนเบาะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวน้ำเป็นขึ้นเลย
ลาขึ้นแล้วค่ะ โอ้ย นี่ในรถ เหม็นอับด้วย
ตรงหลังเป็นไงนะครับ ใช้
ประตูหลัง
กุญแจเดียวกันไหม
เดียวกันค่ะ
เดียวกันนะ
น้ำหน้าประตูบ้านเราเน่าแล้ว เพราะว่ามันขังไงมัน ไม่ได้ระบาย อ๋อ ในบ้านเราก็เน่าเหมือนกัน มืดตึ๊ดตึ๋ง โอ้ย เหม็นเน่ามากอะ นี่คือตู้ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ เปิดไฟเท่าไหร่ นี่ในห้องครัว ตู้เย็นเรา และโถถังแก๊สยังลอยอ่ะ เฮ้ย งานใหญ่งานใหญ่ ข้างบนเป็นไงบ้างอะ
เละ
แมวใช่ปะ
เออมันประตูไป
อืม
ก็ อยู่เต็มกระบะตายเลยแต่อาหารยังมีอยู่
อืม
มีกี่ตัว
สองตัว
ผมตัวเดียว
ไม่เป็นไรแค่นี้เนาะ